สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องการขอรับบริการข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศสำหรับประชาชน เพื่อนำข้อมูลไปใช้ดูรายละเอียดของพื้นที่ ยกตัวอย่างเช่น การตรวจสอบพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดิน หรือแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับที่ดิน กรมที่ดินนอกจากจะมีภารกิจหลักในการผลิตและวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศสำหรับการออกเอกสารสิทธิ์ให้แก่ประชาชนแล้ว ยังมีการบริการข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศให้กับประชาชนทั่วไป จะมีรายละเอียดอย่างไร มาติดตามกันครับ ข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศที่ให้บริการประชาชนจะมีให้บริการอยู่ 3 ช่วงชั้นปี ดังนี้ 1. ภาพถ่ายทางอากาศปีพ.ศ. 2515 ถึง 2521 เป็นภาพถ่ายชนิดขาวดำ ให้บริการเป็นระวางขยายรูปถ่ายทางอากาศ มาตราส่วน 1:5,000 โดยประมาณในรูปแบบ Hard Copy โดยคิดค่าธรรมเนียมระวางละ 400 บาท 2. ภาพถ่ายทางอากาศปีพ.ศ. 2528 ถึง 2538 เป็นภาพถ่ายชนิดขาวดำ ให้บริการเป็นระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ มาตราส่วน 1:4,000 และ 1:1,000 ในรูปแบบ Hard Copy ค่าธรรมเนียมระวางละ 200 บาท 3. ภาพถ่ายทางอากาศปีพ.ศ. 2554 ถึง 2561 เป็นภาพถ่ายชนิดสี ให้บริการเป็นระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ มาตราส่วน 1:4,000 ในรูปแบบ Hard Copy ค่าธรรมเนียมระวางละ 700 บาท และในรูปแบบ Digital File ลงบนแผ่นบันทึกข้อมูล ค่าธรรมเนียมระวางละ 450 บาท สำหรับการคิดค่าธรรมเนียมเป็นไปตามประกาศกรมที่ดิน เรื่องการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการขอสำเนาระวางแผนที่รูปถ่ายทางอากาศ และระวางรูปถ่ายทางอากาศ สำหรับขั้นตอนในการขอรับบริการ ประชาชนสามารถเข้ามายื่นเอกสารคำร้องในการขอรับบริการได้ที่งานบริการข้อมูลส่วนสร้างระวางแผนที่รูปถ่ายทางอากาศ จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับเรื่องและให้คำแนะนำในการขอรับบริการ โดยควรเตรียมเอกสารและรายละเอียดของข้อมูลบริเวณพื้นที่ที่จะขอรับบริการ เพื่อใช้ประกอบในการสืบค้นข้อมูลดังนี้ 1. หมายเลขระวางมาตราส่วน 1:4,000 หรือ 1:1,000 โดยจะอยู่บริเวณมุมบนด้านซ้ายของโฉนดที่ดิน ตัวอย่างเช่น ต้องการขอรับบริการระวาง 48464 0078 ของจังหวัดเชียงใหม่ 2. บัตรประจำตัวประชาชน 3. ที่ตั้งของพื้นที่ ขั้นตอนที่ 2 เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศที่ต้องการกับฐานข้อมูลว่ามีภาพถ่ายทางอากาศช่วงปีพ.ศ.ใดบ้างที่ให้บริการ จากนั้นจะแจ้งผู้ขอรับบริการพร้อมตรวจสอบข้อมูล เมื่อผู้ขอรับบริการตกลงรับบริการ เจ้าหน้าที่จะดำเนินการจัดทำระวางรูปถ่ายทางอากาศ หรือระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศตามคำขอ จากข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศ ทั้งในรูปแบบของฟิล์ม หรือในรูปแบบของดิจิทัล มาจัดสร้างตามกระบวนการทางด้านโฟโตแกรมเมทรีด้วยบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ และเทคโนโลยีอันทันสมัย ผลิตเป็นระวางแผนที่ที่มีความถูกต้อง ลงบนแบบฟอร์มกระดาษอัดรูป ขนาด 20 x 24 นิ้ว หรือรูปแบบดิจิทัลไฟล์ ลงบนแผ่นบันทึกข้อมูล ในการจัดทำข้อมูลจะใช้ระยะเวลาประมาณ 7 วันทำการ หากดำเนินการแล้วเสร็จจะมีเจ้าหน้าที่แจ้งติดต่อกลับไปเพื่อนัดวันมารับข้อมูล เมื่อถึงวันรับข้อมูล เจ้าหน้าที่จะให้ผู้รับบริการทำการตรวจสอบข้อมูลว่าระหว่างที่ได้รับมีความครบถ้วน ถูกต้องตรงตามที่ต้องการ จากนั้นผู้รับบริการให้นำสำเนาคำขอที่ผ่านการอนุมัติ ไปติดต่อขอชำระค่าธรรมเนียมได้ที่งานการเงินชั้น 2 ของสำนักงานที่ดินจังหวัดนนทบุรี สาขาปากเกร็ด และขั้นตอนสุดท้ายนำใบเสร็จรับเงินที่ได้รับ โดยผู้ขอรับบริการเก็บในส่วนสีฟ้าไว้เป็นหลักฐาน และนำส่วนสีเหลืองสำหรับสำนักงาน กลับมาติดต่อขอรับข้อมูลได้ที่ชั้น 5 งานบริการข้อมูล เป็นอย่างไรบ้างครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมครับ หากต้องการขอรับบริการข้อมูล สามารถติดต่อได้ที่ งานบริการข้อมูล ส่วนสร้างระวางแผนที่รูปถ่ายทางอากาศ ชั้น 5 กองเทคโนโลยีทำแผนที่กรมที่ดิน หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ อีเมล Facebook ส่วนสร้างระวางแผนที่รูปถ่ายทางอากาศ กรมที่ดินยุคใหม่ รวดเร็ว โปร่งใส ใส่ใจให้บริการ